ผู้หญิงหรือผู้ชายใครคิดมากและมีแนวโน้มเริ่มต้นใหม่ยากกว่ากัน คุณสงสัยไหมคะ ถ้าอยากสงสัยกดหัวใจกดติดตามแล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ งานวิจัยพบว่าตั้งแต่อดีตกาลมาเนี่ยนะคะก็คือในเชิงพลังงานเนี่ยถ้าเกิดว่าเราคบกันไปจนถึงขั้นแต่งงานกันเนี่ยเขาบอกว่ามีแนวโน้มว่าผู้หญิงเนี่ยจะเสียเปรียบทางพลังงานมากกว่าเพื่อให้ได้กำไรเท่ากัน หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าหลังจากแต่งงานไปแล้ว หน้าที่ในเชิงพลังงานของผู้หญิงเนี่ยจะเสียพลังงานไปกับการคลอดลูก ตั้งครรภ์เลี้ยงลูก นะคะ แล้วถ้าวัฒนธรรมไทยก็ต้องดูแลครอบครัวดูแลสามีอยู่บ้านใช่ไหมคะ ก็จะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบในเชิงพลังงานเพื่อให้ได้กำไรเท่ากันในการที่จะได้ลูกคนนึงมา และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือผู้ชายเนี่ยเขามีแนวโน้มที่จะต้องการสืบเผ่าพันธุ์และดำรงเผ่าพันธุ์ด้วย2เหตุผลนี้ค่ะเหตุผลทางพลังงานที่ผู้หญิงเสียเปรียบทางพลังงาน และเหตุผลที่ผู้ชายต้องการดำรงเผ่าพันธุ์เขาจึงจากงานวิจัยนี้เขาจึงพบว่าผู้ชายมีแนวโน้มที่จะทุกข์และคิดมากที่จะทุกข์จากการคิดเข้าข้างตัวเองว่า เอ๊ะ คนเนี้ยทำไมต้องมาชอบเรา คนนั้นก็มาชอบ คนนี้ก็มาชอบฉันแบบฮอตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในทางตรงข้ามผู้หญิงเนี่ยจะมีแนวโน้มทุกข์จากการคิดว่า เอ๊ะ แล้วเขาจะชอบฉันไหมนะ ด้วยเหตุผลนี้จึงทำให้ผู้หญิงมีแนวโน้มที่จะคิดมาก แล้วก็เริ่มต้นใหม่ยากกว่าผู้ชายในการที่จะมีความสัมพันธ์นะคะ ใครเห็นด้วยพิมพ์คำว่าเห็นด้วยมาส่วนใครที่ไม่เห็นด้วย สามารถเสนอไอเดียมาได้ และใครที่มีคำถามสามารถทิ้งคำถามไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ ครูผึ้งความสัมพันธ์ที่ดีเริ่มต้นที่ครอบครัว เพราะความสัมพันธ์ที่ดีจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆในชีวิตเรานะคะ